สวัสดีครับ ผม Ouisoundman ครับ วันนี้ผมมีทริปมาบอกว่า Soundcraft ตระกูล S I ทั้งหลายเนี่ย S I Impact S I Compact S I Performer S I Expression สิ่งที่ผู้ผลิตไม่บอกก็คือการ send matrix ยังไงให้ pan ได้ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ ซึ่งไม่มีในคู่มือหรือใน YouTube ใด วิธีการ send matrix ให้สามารถ pan ได้นะครับ ไปดูที่หน้า Main Matrix ก่อน อันดับแรกเรา patch มี สี่ matrix แต่สามารถ patch ได้อิสระเลยนะครับนะครับ เรา patch ให้เสร็จสรรพก่อน จากนั้นเวลาจะ Send LR ไป matrix นะครับ กดไปที่ matrix สองครั้ง แล้วก็ send มันจะมี L and R และก็ R เรา send ไปทั้ง L และ R เลย แล้วกด select ที่ L อันนี้มันจะเป็น parametric input ของ matrix ที่ผู้ผลิตไม่บอกนะครับ แล้วก็ pan L แล้วก็ select R แล้วก็ pan R นะครับ แล้วก็ออกครับ แค่นี้แหละครับเรียบร้อย เพราะปกติเรา send matrix เรา เราไม่ได้มา select เรา send อย่างเดียวมันจะ pan ไม่ได้ ถ้าทำตามที่ผมบอก select pan select pan เพราะอันนี้คือ parametric input ของอชุด matrix นะครับรวมทั้ง pan delay ทั้งหลายนะครับ แค่นี้ก็ pan ได้แล้วครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ